สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านครับ วันนี้มีโอกาสครับได้มาเฮ็ดบุญครับ ก็เลยครับอยากนำสิ่งดีๆที่ครับ ได้ไป หา ครูบาอาจารย์นะครับเนาะไปหาหลวงปู่72ครับผม ผมก็เลยอยากนำเสนอครับผม เป็นตัวเลือกเนาะพี่น้องเนาะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับติดตาม งวดที่แล้วเพิ่นได้ให้เฮามา17นะครับเนาะ71ครับ เต็มๆเลยเด้อพี่น้องครับงวดนี้ลอง นำไปส่องอีกดูว่าครับเพิ่นสิให้มาครับแบบใดครับผม ครับ สิแม่นคืองวดที่แล้วบ่ครับฝากพี่ฝากน้องครับ กดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ครับตัวกับผม สำหรับช่องของ พ่อลูกดกพารวยเด้อครับเด้อครับฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ ครับผมเราไปชมตัวเลข ลองเบิ่งครับพี่น้อง ครับ
ได้หาลอตเตอรี่ไว้ได้
ครับผม
ถ้าใครเนี่ยมันนั่น
ครับ
มีกันมีหยังกับว่าเป็นหยังดอก ครับลอตเตอรี่ไว้วงแดงๆที่ห้องเรียนให้แล้ว
47 48 57 58
ทั้งเดินสี่คู่แหละสี่คู่เก่าแหละ
ครับ
นั่นแหละเก่านะ
โอ้อันเก่ามันบ่สุดก่อนบ่ครับ
ครับผม
เออนี่ สี่คู่ตัวนี้สูตรนี้นะมาสี่คู่นะ
โอ้ ครับผม
เดี๋ยวกลับมาเบิ่งในตาราง ในตารางพร้อมตารางมัน
ครับ
คือที่กับแปด
ครับผม
พอเขาเด่นปะพอเขาจับใจ0กับ1 สูตรนี้บ่รู้จักเท่าไหร่
ครับ ครับผม
นั่นแหละวันนี้เขาก็จะแยกปลามันอีกมาอีก
งวดนี้
แมน0กับ1ก็
0 กับ 1 เอามาจับใส่สูตรนี้เดินดีครับหลวงปู่
แมน แมน แต่ทางเดินเองมันมาตัวนี้
โอ้ทางเดินสิมา5 กับ 6นี่
แมนทางเดินที่คู่กันในละตัวนั้นน่ะ
ครับผม ครับผม
มันเลยเป็นตัวเด่นเลยหาน่ะ
เอาสรุปแล้วเอาวัดทั้งหมดเลยพี่น้อง
แมน
FC ครับผม
สุดที่3กับบ้านในหลุดที่8กับ9วัดยังบ่หลุด
เอาให้ติดตีเลขในตารางให้ นะครับพี่น้องเพื่อว่าจะในคลิปกัน
ในตาราง0 1กับ0
แมนคืองวดนี้อาจจะมาบนล่างเลขในตาราง
ครับผม ว่าดีที่ปู
แมน พอเลขมันไปถ้ามันมางวดสองงวดมันถือทางเดินมาง่ายๆนะเลข
5กับ6
ครับผม
ถ้าบ่ได้คิด
8กับ9
<laughs> ถ้าบ่ได้คิดยากกัน มันอยากนั่นรถมันม่วนรถนะ
โอ้เลข
เดี๋ยวก็ เข้ม <laughs> ก็สงวด
ครับผม
วันนี้ ต้องซื้อกระชับดี <laughs> แมน
ถ้าดีก็เก่าเนาะ เอาบัดนี้ปูให้บน 105นะครับเนาะ
นั่นแหละคือสุดเดียว
บน 105นะครับผมส่วนเลข สองตัวปูกระจับให้ นะครับ15เนาะปู
แมน1 5 6
15 16 05 06ครับผม
0 6
เอาวันนี้ส่วนผู้ให้ล่างพร้อมด้วยตัวนี้
ล่าง
ให้ไปเต็มเลยนะปูเนาะ
แม่นเตรียมเลย
งวดนี้ คือให้ทีเดียวจบไปตึง
จบ
ที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่ปู
มีแต่สิลด
ไม่ใช่รถที่
<laughs> เท่านั้น
อืม
ตัดให้เหลือหน่อยลงกว่าเก่ามาครับผม
แม่น
เอาพี่น้อง FC ครับผม งวดนี้สูตรเต็ม บนสี่คู่ล่างสี่คู่ ถ้ามาโค้งสุดท้ายจะยังคงเดิมหรือจะตัดเหลือให้เหลือน้อยลงกว่านี้คอยติดตามกันพี่น้องที่ครับผมสำหรับมื้อนี้
แต่ขี้คู่ตัดไปแตะมากบดซื่อๆแหละ
ก็บ่ <laughs>
อันเอาไปจัง
บ่ต้องตัดดอกพี่น้องเนาะปูเนาะบ่ต้องตัดดอก คันตัดตัวหนึงก็เสียดายตัวหนึง
พอแล้วก็ส่วนมันนั่นคือนี่เท่านั้นแหละ
นะครับผม เอาล่างพี่น้องพี่ครับผมล่าง
คือล่างพยายามมันเด้อพยายามนั่นไปเพราะว่ามันอันเดินมาที่หางวดยังบ่กลับ
โอ้ล่างนี่เดินมาสี่หางวดแล้วปู
105
แม่นก็ที่เฮาไล่ฟังมาเด้
ครับผม
นี่เขาเจ้าได้กันหลายตัว
ล่างนี่จับคู่ให้กับ47นะครับผม48นะครับ57
อืม
58 อ่ะ
อาจารย์เน้น05บ่ครับ
แม่น คือศูนย์มันมาก มันเด่นดิมันมาหลายงวดอยู่ดิ
งวดนี้มาศูนย์ดีครับ
มันเด่นตา1กับ0 ละ
เด่นที่ศูนย์เนาะ
แม่นเด่นศูนย์หลายกว่าหนึ่ง
ก็ได้ จับคู่ที่
06
05นะครับผม05 06ครับผม
คืองวดก่อนเนี่ยมันหลัก05 06อยาก อันอยากดังมาเด้
ส่วนล่างนี่สิมาหารวะครับผม
ครับ นี่ทางเดินมาหันนะทางเดินล่างไง
ครับผม
นับ
ล่าง
เอา
นี่ทางเดินเก่าเขาเนี่ย
47
นี่คือหลักสิบเนี่ย
ครับผม
หลักสิบเดินมาหลายงวดเลยเด้ที่เขาไล่ฟังน่ะ
48
เอาครับพี่น้องเบิ้ง
หลักสิบล่าง
สถิติพี่น้อง
คือเลขอยู่นี่10ตัว ตาเขาบ่ได้เอา10ตัว
ครับผม
เขาทางเดินเลขให้เบิ้ง ตานี่เขาเอา2ตัวนี้เป็นหลักสิบ ตัวที่3ที่4นี่
ครับผมโอ้
นี่ละ 5กับ6เป็นหลักสิบล่าง
ครับผม
มันออก58แล้วก็69บนก็ได้คู่นึงมันมา96บ่กลับบนกลับตัวล่างบ่ทันกลับจักเที่ย4กับ5มา47หลักสิบเป็นหลักสิบหลักหน่วยเป็นหลักหน่วย8กับ9มา 92แล้วก็งวดมาหันน่ะที่เขาเว้านะ7กับ8หลักสิบล่าง
ครับผม ครับผม ครับผม
ไม่ต้องกลับ
ครับ
นี่เฮามาใส่0กับ1 7 0 7 1 8 0 8 1ก็4 คู่มานะ
ครับผมโอ้
นี่
ครับผม
บัดนี้4กับ 5
งวดนี้ก็4กับ 5
วันนี้4กับ
ใส่7 กับ
แมน
5 เอา
8
มาใส่ 7กับ8
มาจับ
โอ
7 กับ8
ทางเดินมา
้
ครับผม
แม่นจะเดินต่อบ่เท่านั้น
ครับครับ
ครับ
อืม
ถ้า
จะเดินต่อครับพี่น้องครับเนาะมันเดินมาแล้ว เต็มๆกันคือ 5งวด
คือ แม่นแน่ๆคือบ่ได้กลับ
ครับบ่ได้กลับโอ้ตรงๆเลย
ล่างบ่ได้กลับเก้า
อืม
ได้บนสองงวดตาบนกลับดิมาหันมันว่านี่7071มา
ครับผม
17บนกลับตัวล่างมันยังบ่กลับ มันเป็นหลัก
ร่างตรงๆครับผม
แม่นหลักสิบล่างคือ4กับ5
ครับผมงวดนี้4กับ5
แล้วสติมันเนาะที่ว่าพังนี่เก้า งวดเก้านี่ ตัวนี้ดิล่างนี่เก้าตัวมันเด่นคือสายนี่เก้ามา 92
อืม ครับ
ครับผม
มา
แปด
8มา80วันนี้ก็ 5เด้
วันนี้ห้าโอ
ครับผมโอ
คื
้
อสายมัน้นี่สายตรงแต่อ่านมา4ก็ได้
ครับครับ
ครับผม
คือสองตัวมาตัวนี้ยังบ่ลดหลักสิบล่าง
ครับผม
ถ้าเลขทั้งเดือนเลขถ้ามันลดมันสิแค่แต้มนี่ ถ้าลดมาห่างคือเป็นแค่6นี่แหละ
ครับผมโอ้ถ้า
ถ้าลดมันสิถ้าเลขส่วนนี่มันสิบ่อันลดไก่นะ
รู้ใกล้กันครับผม
แม่นนี่แต้มเดียว
ครับ
ถ้าเลขเขาลดเนี่ยประเภทลดนะ
68
คือทางเดินเลขอันนี้คือทางเดินเลขคำนวณ
ครับเอานี่ทางเดินเลข
แม่น
นะครับผม
แล้วก็จับได้4คู่นี่คือแน่ๆคือผ่านมามันบ่ได้ลด
อ่ะ งวดนี้
ครับ
ปูก็จับได้
คือตรง
อืม
กันตัวนี้นะพี่น้อง
ๆนี่ละมี 4คู่นี่ ว่าไปยัง
จับได้สี่คู่ก็มี47 48 57 58นะครับผม
แม่น คือลอตเตอรี่มันหาได้เลข4คู่นี่
ครับผม
ครับ
เลขล่างมันเอาง่ายหาง่ายนั่นละ
อืม
บ่เกี่ยวกับอันกับกัน
ครับจะเน้นเน้น
ครับผม
นี่แล้วนั่นน่ะแดงๆน่ะ
57 58
แม่นเพราะว่านี่เด้
57กับ 58
สายมัน
เออครับ
แต่ว่าให้นัก 58ได้พี่น้องสังเกตเบิ่ง
บักนั่น
สังเกตมันขีดเส้นใต้ติ
อ่ะครับผมขีดเส้นใต้หนักกว่าหมู่
แล้วสิเว้าฟังเด้อนี่เบิ่งทางเดือนนี่ดี
ครับผม
ทางเดือนนี่เขาขีดซื่อๆเด้ <laughs> ขีดด้วยความมักตัด
ครับผม
ทางตรงมันเห็นว่านี่ มา8ออก58ปะ
ครับผม
มา7ออก47มา1ออก11มา0ออก80คือ
อื
สายตรงยังบ่หลุดดินี่
โอ
อื้
สายตรง
สายตรง
ม
งวดนี้มา 7
งวดนี้มา7
7
อืม
ครับผม
อะไร
มา7
ก็เบิ่ง
ครับ
ทั้งเดือนมันเลยนี่ทั้งเดือนเห็นบ่นี่ออกลองนี่
7
เลขวิ่งตัวเดียวนี่
ออก เห็นบ่ผม
มา8 นี่ออก58มา7ออก47มา 1ออก
เห็นบ่ผมพี่น้อง FC เบิ่งเอาเด้อครับ
11 มา 0
ออก80
มา7
มา7ครับมา7นี่
งวดนี้อาจอัน
ปูเพิ่นให้ 47 57 เด้อพี่น้อง
นครปฐมนี่ เลขวิ่งสิจำเฮาเก่า
ครับผม
<laughs> นั่นนี่
ครับ
ออก
พี่น้องเอ้ยเลข
สัญจรนะครับเนาะ
แม่น
วิ่งล่างเด้อพี่น้อง
นครปฐมเอานะครับอย่าลืมนะครับผม
เลขวิ่งล่าง
47
เลข7เด้อพี่น้อง
เอาดึงภาพความลงมาก่อน
เนี่ย
57นี่ถ้าเป็นไปได้คือ57
47 กับ57
ครับ
2ตัวนี้พี่น้องแต่ว่าปูให้เน้นที่57กับ58 ขึ้นแต้มหนึ่ง
57 47 เน้นๆเด้อพี่น้อง ครับ
นะครับผมเพราะว่าอยู่ในนี่มีเนาะ
สาย 7
มันก็สี่คู่นึงดอก
ครับสี่คู่หลายเนาะปูเนาะ
ครับ บ่หลายบ่หลาย
นั่นแหละ
นะครับผม
สี่คู่ล่างไม่ต้องกลับ
ซึ่งงวดที่แล้วนี่
ไม่ต้องกลับว่า
ควันกันได้เลยอยู่นี่80กับ 71 งวดนี้
นั่นแหละบ่ต้องกลับนี่เฮาว่านี่บ่ต้องกลับเอกมันนี่
อืม
47 48 57 58พี่น้องที่เอาไปหาซื้อ
อืม
สลากกินแบ่งรัฐบาลกันคนละใบสองใบเพื่อเป็นแนวทางกันเด้อพี่น้องเด้อ
เดินต่อบ่เท่านั้น
จะเดินต่อไหมคอยติดตามรับชมกัน
ตามแนวทาง
ขอกราบนมัสการปู่แค่ไรครับผม
สุขๆมันๆ
สวัสดี
ครับผมครับผมอาจารย์ขอบคุณอาจารย์หลายๆ
ร่ำๆรวยๆทุกคน